อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ปืนใหญ่ปิดดีลคว้าจอร์จินโญ่ร่วมทัพก่อนเดดไลน์ แฟนๆอาร์เซนอลได้เฮดังๆอีกครั้งหลังผู้สื่อข่าวรายงานตรงกันว่าอาร์เซนอลปิดดีลคว้าจอร์จินโญ่มิดฟิลด์ชาวอิตาลีจากเชลซีมาร่วมทัพเรียบร้อยด้วยค่าตัวประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ฟาบิเซโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังด้านการซื้อขายนักเตะประกาศยืนยันว่าอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าจอร์จินโญ่กองกลางทีมชาติอิตาลีมาจากเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคมซึ่งเป็นวันปิดตลาดหน้าหนาว เช่นเดียวกับเดวิดออร์นสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากเดอะแอตแลนติกก็ออกมาคอนเฟิร์มข่าวนี้ว่าเป็นความจริงเช่นกัน สำหรับค่าตัวการย้ายทีมของจอร์จินโญ่ในครั้งนี้ทั้งสองคนรายงานตรงกันว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์หรือ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยเชลซียอมรับเงื่อนไขและนักเตะจะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปี คาดว่ามิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนจะมาสนามซ้อมอาร์เซนอลเพื่อตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาวันนี้ จอร์จินโญ่วัย สามสิบเอ็ด ปีเหลือสัญญากับเชลซีถึงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นหลังย้ายมาจากนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบแปด ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ปิดเทอมยาวอาร์เซนอลแถลงเอลเนนี่ผ่าตัดเข่าขวา อาร์เซนอลแถลงการเปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักบริเวณหัวเข่าข้างขวาและรับการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีแล้ว กองกลางอียิปต์บาดเจ็บเข่าระหว่างการฝึกซ้อม ซึ่งในเรื่องของเวลาสโมสรจะไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าจะต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่ แต่คาดว่าเขาจะปิดเทอมยาวหมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาลนี้ค่อนข้างแน่แล้ว และแม้จะต้องเสียเอลเนนี่ที่พักยาว รวมถึงเตรียมปล่อยอัลแบร์ต เซมบี้โลคองกาไปให้กับคริสตัลพาเลซยืมตัวแต่อาร์เซนอลก็กำลังจะได้กลางตัวใหม่อย่างจอร์จินโญ่ที่ย้ายข้ามฟากกรุงลอนดอนมาจากเชลซี สำหรับเอลเนนี่ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด แปด เกมยิงไปหนึ่งประตูก่อนจะโชคร้ายเจ็บเข่าขวาจนต้องปิดเทอมยาว พอลเมอร์สันอดีตนารุกของอาร์เซนอล ออกอาการตื่นเต้นหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าทีมเก่าของเขาสามารถคว้าจอร์จินโญ่กองกลางเชลซีมาร่วมทีมได้สำเร็จก่อนปิดตลาดเดือนมกราคม เดอะกันเนอร์ทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการยื่นข้อเสนอ สิบสอง ล้านปอนด์ดึงแข้งอิตาเลียนข้ามฟากมาจากสิงห์บลูในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ในขณะที่พวกเขามีข่าวต้องการมอยเซส ไคเซโดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เมอร์สันยอมรับผ่าน Sky Sport ว่าเขาดีใจอย่างมากที่เห็นอาร์เซนอลดึงเอาหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมได้ โดยเจ้าตัวกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากๆ คุณกำลังซื้อนักเตะที่มีประสบการณ์ เขาเป็นแชมป์ใหญ่ๆมาแล้ว เป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ที่เหมาะสม เมื่อคุณพูดถึงเมื่อสองปีที่แล้วที่เขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและได้แชมป์ยูโรกับทีมชาติอิตาลี คุณคงสงสัยว่าทำไมทีมชาติอังกฤษถึงไม่สามารถสร้างนักเตะแบบนี้ได้ และสองปีต่อมาเขาก็กำลังจะย้ายไปอาร์เซนอล เขาเป็นอัจฉริยะ เขาจะช่วยปกป้องแผงกองหลังสี่คนได้ การจ่ายบอลให้กับเอลริกาด ชาก้าและมาร์ติเนลลี่ สำหรับผม เขาคือการเซ็นสัญญาที่สุดยอด และเขารู้เกมเป็นอย่างดี เขารู้ว่าตนจะไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ และถ้าทุกคนฟิตเขาจะไม่ได้ลงเล่น แต่เขาจะนำประสบการณ์และความนิ่งมาสู่ทีม เขาไม่เคยตื่นตระหนกเมื่อมีบอลอยู่กับตัว สำหรับผมแล้วดีลนี้เหมาะสมมากๆ กับราคาแค่ สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น อีวานเฟรสเนดา ฟูลแบ็กเนื้อหอมชาวสเปนของเรอัลบายาโดลิด ตัดสินใจที่จะไม่ย้ายออกจากทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราแม้ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและดอร์ทมุนด์ก็ตาม แบ็คขวาวัย สิบแปด ทำผลงานได้น่าประทับใจในการประเดิมลาลิก้าของตัวเองในฤดูกาลนี้ ทำให้อาร์เซนอลรวมถึงดอร์ทมุนด์ยื่นข้อเสนอมูลค่า สิบห้า ล้านยูโร พร้อมกับปล่อยให้นักเตะลงเล่นให้กับบายาโดลิดต่อไปจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแม้ทางสโมสรจะมีความพอใจในข้อเสนอ และพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีม แต่เป็นตัวนักเตะเองที่อยากลงเล่นอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้ จนกว่าจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองอีกครั้ง ตามรายงานระบุว่าเฟสเนดาซึ่งมีสัญญากับทีมจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร